งสีด้วย ไอเฟซมีลงสีบ่
วันนี้น้องน้องฟิวเจอร์มาโรบินสันได้อะไรเอ่ยครับ
เยอะเลย นี่
ซื้ออะไร
ได้เยอะเลย
ได้ซื้ออะไร
โอ
บอ้กลุงหน่อยดิ มีอะไรบ้าง ได้เยอะไหม
น้องเฟซนี่ไปไสมาไสกับพกแต่แต่
มีรถอะไร
ไฟฟ้าไปนับ
โอ้ย
มีรถโค
Energy
ขนดิน
น่าจะเป็นของเงินถุยเด่นน่ะ
ธนาคารไฟฟ้า
อ้าวเบิ่งอันกระเป๋าสีส้มๆ
Energy
แปล
บ่ได้ซื้อซื้อแน่ขาดเออแต่ว่าแต่ว่าแบตมันหมดแล้วไม่ซื้อแน่ขาดผมไปละ
อยู่รถให้แน่หมู่บ้านเอาเงินไว้หั่นมันอยู่อยู่บ่
แปลออกมาเป็นไทยคืออะไร
แบบหมดแล้ว ไปแล้วนั่น
พลังงาน
เอามา
กระเป๋าสีส้มๆที่ที่
พลังงาน
power
เออที่เอาขึ้นไปธนาคารแหม
power bank
แบงค์คืออะไร แบงค์คือธนาคาร
เงินเก้า
อืม
แปลออกมาแล้วเป็นธนาคารไฟฟ้า
พันมันอยู่หั่นบ่ฮะ
ธนาคารพลังงาน
ทำไมของพ่อเอ็นไม่หมดแบบสักทีอะเป็นเดือนแล้ว
เออไปเบิ่งแล้วกัน
มีอะไรอีก เล่าให้ลุงฟังหน่อยดิ หืม
แต่แต่ แต่แต่เศร้าเล่นเกมนี่เป็นเดือนนะ
อันนั้นอะไร
อยู่โรบินสัน
ว่าท่านหมดแบบเดียว
ที่ตัก ชอม
บ่เปิดจักเตี่ย
อืม
แมนอยู่บ่เห็นเอ็ด
ใครซื้อให้
เจ้าของป่าเดนเอ็ดบวกแม่หรือปลาก็เลยไปหาเงินอัพมันจะซื้อมือเช้ามัน
มันสิอยู่นำกระเป๋าหั่นบ่กระเป๋าสีอันชมพูสีหยัง
ปรับเดี๋ยวมาแม่
ว่าก่อนสิมานี่ล่ะว่าหยิบออกว่ามัน
ของผมเอ็ดบวก
จากกระเป๋าแต่บัดว่าลืมเอาเงินออก
ยี่สิบพอแห้งเหรอ